ออกไปเที่ยวกลางแดดจัดๆแบบนี้ ถ้าไม่มีครีมกันแดดที่กันได้ถึง สองร้อยสิบเก้า เท่า จะไหวเหรอคะ นี่แหละคือกันแดดที่เราใช้กันอยู่ช่วงนี้ แล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้นะหรอ เพราะในขณะที่กันแดดทั่วไปกันแค่กันแดด ปาป้าฟิลเขาเป็นมากกว่านั้นค่ะ เขามีพลังกันแดดสูงถึง สองร้อยสิบเก้า เท่า ซึ่งมากกว่ากันแดดทั่วไปถึง สี่ เท่า กันแดดอื่นๆ มักจะเหนอะหนะ มันเยิ้ม แถมยังอุดตัน แต่ปาป้าฟิลมีเทคโนโลยีเฉพาะของแบรนด์ที่ชื่อว่า Aqua Seal เนื้อเกลี่ยง่าย ซึมไว ไม่มัน ไม่หนักหน้า ที่สำคัญยังช่วยปรับผิวให้กระจ่างใส เพราะมีบำรุงในตัว และมีเออร์โกไทโอนีป้องกันผิวเหี่ยว ส่วนใครขี้เกียจแต่งหน้าก็ใช้แทน primer ได้เลย ถึงเหงื่อจะออกแค่ไหน ในหน้าร้อนประสิทธิภาพก็ยังคงอยู่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวก ต่อให้แดดตามมาทั้งวันก็ไม่กลัวค่ะ ที่เก๋มากคือขวดเปลี่ยนสีได้ตามระดับรังสี ยู วี ด้วยนะ ช่วยเตือนว่าเราควรเติมกันแดดเมื่อไหร่ สะดวกสุดๆ ไม่แสบ ไม่แก่ ไม่ไหม้ แค่มีปาป้าฟิล ผิวก็ปลอดภัยและสุขภาพดี กันแดดดีๆแบบนี้ อย่าปล่อยให้หลุดมือกันนะคะ